คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกตัวเก็งกำไรนะครับของกิจใหม่นะครับ footyverse แล้วก็จะมาบอกนะครับข่าวดีต่างๆนะครับ มาบอกว่ากุญแจหายังไงนะ กุญแจเพื่อเอาไปแลกเบคแฮมหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ แล้วก็จะมีข่าวเก่าๆมาให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลกันนะครับ ติดตามดูกันได้เลยครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาในคอนเทนต์นะครับ รวมๆหลายคอนเทนต์เลยนะครับ ทั้งการหากุญแจยังไงนะครับ แล้วก็บอกตัวเก็งกำไรนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวอัปเดตใหม่ๆของกิจนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ เดี๋ยว อี เอ นะครับก็จะนำตรงนี้เข้าครับ ก็คือจักรวาล swap นะครับ จักรวาลแลกเปลี่ยนนะ จากที่แหล่งข่าวบอกมานะครับ จักรวาลนี้นะครับ ก็คือ อี เอ จะให้เราสามารถเอานักเตะนะครับ footyverse นะครับ ตัว โอ วี อาร์ ต่างๆนะครับ ไปแลกเป็นตัวใหม่ด้วยได้ แต่ว่าเราต้องใช้จิ๊กซอว์ในการแลกนะครับ สายข่าวก็บอกว่าเหมือนว่า อี เอ นะครับ ก็จะช่วยเหลือผู้เล่นนะ ในการที่เขาได้ตัวที่แบบซ้ำๆตัวที่แบบไม่ต้องการเล่นนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าก็ต้องเสียจิ๊กซอว์ให้นะครับ เป็นอะไหล่ไปนะ แล้วก็มีตารางให้นะครับผม เพื่อนๆสามารถหยุดแล้วก็แคปหน้าจอไปได้เลยครับ ส่วนตัวนะครับ เห็นว่าตรงนี้ช่วยเหลือผู้เล่นได้เยอะอยู่นะครับ ต้องเราเอาตัวที่เราไม่ต้องการไปแลกเปลี่ยนได้นะครับ ต้องลงทุนเล็กน้อยนะ อารมณ์คล้ายๆกับได้สุดยอดกัปตันตัวที่ไม่ต้องการเงี้ยครับ แล้วก็ไปแลกตัวใหม่มานะครับ แต่ถ้าได้ตัวเดิมก็ซวยนะนะครับ ประเด็นต่อไปครับ อันนี้มันเข้าในเกมแล้วนะ เพื่อนๆคนไหนอย่าไปมองข้ามเชียวครับ ตรงนี้ครับ การใช้แต้ม ศูนย์ห้า หนึ่งพัน แต้มนะครับ ไปแลกมานะ ผมแลกไปแล้ว ห้าหก รอบนะ ผมว่าโอเคเลยครับ ได้ตัว ร้อยหก ร้อยแปด ร้อยสิบ บ้างนะครับ มันค่อนข้างเรทเรทดีนะนะครับ ถ้า อี เอ มันยังไม่ปรับนะครับ แต่เมื่อวานนะผมได้ตัวดีจริงๆ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับ ได้ร้อยแปดหลายตัวเลย เอาเป็นว่าคุ้มนะครับ ก็เลยมาบอกต่อนะ ประเด็นต่อไปครับ เป็นประเด็นย่อยอยู่นะ มีเพื่อนนะครับ ถามในคอมเมนต์ YouTube นะครับ ว่าอฟองโซเดวี่นะครับ แบ็กตัวใหม่อะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมไปเจอค่าพลังเม็ดส้มมานะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ โหดร้ายมากๆครับอฟองโซเดวี่นะ โหดสุดๆนะครับ ดูความเร็วมันสิ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เลยครับ แล้วมาเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวสูงด้วยนะ ค่าการตั้งรับก็สูงนะครับ แนะนำมากๆครับ สูสีกับเตโอเลยครับตัวนี้ แล้วก็ประเด็นหลักแรกของคลิปนะครับ ก็คือเพื่อนๆถามมาเนาะว่ากุญแจหายังไงนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้ากุญแจเนี่ยครับมันมีความสำคัญในการเอาไปแลกเบคแฮมนะครับแต่ละ โอ วี อาร์ นะ จะแลกร้อยแปดก็ต้องใช้นะครับจะแลกร้อยสิบก็ต้องใช้กุญแจถึงสามอันด้วยเช่นกันนะ ทีนี้กุญแจนะครับก็จะหาได้จากนะครับการที่เราเลือก Navigator หนึ่งคนนะครับจะเลือกกุลลิตฮาซาหรือว่าชวาสไตเกอร์ก็ได้นะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับพอเราเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วครับ ในหน้าแมทนะครับแมทของไอจักรวาลย่อยเนี่ยครับ มันจะสุ่มครับมีเงื่อนไขให้เรานะครับ แล้วก็จะมีรางวัลบอกนะครับว่ามันต้องการให้เราทำอะไรบ้างนะครับมีเงื่อนไขนะครับ อย่างถ้าใครเลือกฮาซานะครับมันก็จะมีเงื่อนไขให้ใช้ฮาซาในการทำประตูนะครับ อ่าเนี่ยนะครับหาภาพเจอแล้วครับ ทำประตูด้วยเอเดนฮาซานะครับ มันขึ้นว่าไม่บังคับก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องทำนะเพื่อเอาไอ้กุญแจเวทมนต์โค้งนี้ให้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ จำเป็นนะ แล้วก็หรือถ้าใครเลือกกุลลิตนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่บังคับก็จริงแต่ว่าให้ทำประตูด้วยฟานบาเทนนะครับแล้วก็จะได้กุญแจมานะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ละวันมันก็จะให้เราสุ่มเลือกนักเตะใหม่หนึ่งคนนะครับแล้วก็เงื่อนไขอ่ะมันจะสุ่มครับ บางวันก็อาจจะไม่เจอเงื่อนไขที่ได้กุญแจก็ได้นะบางวันก็อาจจะเจอนะครับแล้วแต่ดวงครับอันนี้ แล้วก็จากปกคลิปนะครับประเด็นต่อไปนะก็คือการบอกตัวเก็งกำไรครับของกิจใหม่นี้นะครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆขอมาเหมือนกันนะครับก็จัดให้ครับผม ก็จากคลิปเก่าของช่อง My Game นี้นะครับ คลิปอยากรวยต้องทำยังไงครับเก็งกำไรเนี่ยครับสี่วิธีหาเงินนะครับ ผมก็เคยบอกตัวเก็งกำไรไปเนาะเมื่อกิจบัลลังดอนะเพื่อนๆคนไหนมีได้กำไรจากคลิปนั้นบ้างไหมนะครับที่เน้นๆเลยก็ลิวันโดเนี่ยแหละครับแล้วก็ตัวกิจบัลลังดอทั้งหลายตอนนี้ราคามันก็เริ่มเด้งแล้วครับ ใครได้กำไรบ้างก็มาบอกกันหน่อยนะครับ บอกในคอมเมนต์ได้เลยคลิปนี้มันก็ห้าวันมาแล้วครับ สำหรับนักเตะกิจใหม่นี้นะครับกิจมันเพิ่งเข้ามาได้อ่ะสองวันเองนะนะครับก็ต้องบอกตามตรงก่อนว่ามันก็จะมีความเสี่ยงนะครับในการเก็งกำไรเล็กน้อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นภาพโดยรวมนะครับ ไอ้ภาพเมื่อกี้ครับภาพหน้าปกนะผมขอกระโดดไปเรื่องกุลิตแป๊บหนึ่งนะเราจะเห็นได้ว่ามีภาพรุดกุลิตกับเบคแฮมอยู่นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีชวายสไตเกอร์ด้วยนะนะครับ อันนี้จะเป็นประเด็นเกาๆท้ายคลิปนะครับเรื่องกุลิตเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูนักเตะเก็งกำไรก่อน นักเตะชุดแรกเลยนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างปลอดภัยนะอาจจะนะครับมันคือตัวตัวพวกนี้นะผมตั้งซื้อไว้อยู่นะครับผม มันก็คืออะไหล่ของกิจใหม่เนี่ยแหละครับ อธิบายก่อนเนาะอะไหล่จิ๊กซอว์ครับของกิจใหม่นะก็จะเป็นตัว ร้อยสี่ ร้อยห้า ได้ห้าจิ๊กซอว์ตัว ร้อยหก ร้อยเจ็ด นะครับ ร้อยแปด ด้วยนะได้สิบจิ๊กซอว์นะครับ ทั้งสี่ โอ วี อาร์ เนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นครับ ตัว ร้อยสี่ ร้อยห้า ครับมันปลอดภัยนะ เราสามารถซื้อได้เลยครับที่ราคาประมาณ สิบห้า ล้าน สิบหก ล้านนะครับ ต้องค่อยๆเล็งนิดนึงนะนะครับ มันจะมีตัวที่ราคาไม่ขึ้นสูงอยู่ครับ แล้วก็ถ้ามันไม่เด้งขึ้นนะครับ เราก็สามารถเอาไปย่อยได้ สิบห้า ล้านด้วยนะ ไอตัว O ตัว โอ วี อาร์ ร้อยหก ร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้ราคามันเริ่มเด้งแล้วนะครับ เราอาจจะต้องรอวันที่แพ็คข้อเสนอพิเศษเข้านะครับ ซึ่งกิจมันเพิ่งมาเนาะ เรายังไม่รู้ว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ให้ราคามันลงนิดนึงก็ได้นะ สัก ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยครับ ผมว่ากำลังดีนะนะครับ แต่ว่าตัวตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งซื้อรอไว้ที่ ยี่สิบหก ล้านแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองพิจารณาต่อก่อนนะนะครับ แต่ส่วนตัวก็ลองลงทุนดูก่อนครับ ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนไปด้วยกันนะครับ นี่ตรงไปตรงมานะ ก็ให้ซื้อตามงบประมาณที่เรามีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันเพิ่งเข้าครับ กิจใหม่เพิ่งเข้ายังมีความเสี่ยงอยู่ แล้วก็ถามว่าราคาซื้อ ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบหก ล้าน มันจะขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่ครับ ผมว่าสัก สามสิบห้า สามสิบหก ล้านเนี่ยน่าจะมีนะ แต่ว่าอาจจะต้องถือนานหน่อยนะครับ รออ่าวีคที่สอง สาม ให้ตัวโหดๆมันเข้านะครับ อะไหล่มันก็จะแพงขึ้นตามความต้องการซื้อของผู้เล่นนะครับ อันนี้เป็นนักเตะชุดแรกนะครับ นักเตะชุดต่อไปนะครับ ก็จะเก็งกำไรในตัวที่เผื่อผู้เล่นจะเอาไปแลกแต้ม ศูนย์ห้า นะครับ ก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ที่ราคาไม่เกิน สิบหก ล้านนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เอเจนซิโก้เงี้ยครับ แล้วก็ซื้อมาสัก สิบห้า ล้าน หรือว่าถ้าได้ต่ำกว่านั้นยิ่งดีนะ ก่อนหน้านี้มันเป็นราคาประมาณ สิบสี่ ล้าน สองแสน สามแสน ก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวกิจบังลังดอตัวเก่านะครับ อย่างนี้ครับ กิลมาโดเนี่ยครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับ ให้ซื้อสักถ้าต่ำกว่า สิบห้า ล้านได้ยิ่งดีเลยครับผม ลองไล่ราคาดูนะว่าตัวไหนได้ต่ำๆบ้างนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้พวกนี้ครับ ราคามันปลอดภัยนะ ถ้ามันไม่เด้งขึ้นก็เอาไปย่อย สิบห้า ล้านได้นะครับ อันนี้เป็นนักเตะชุดสองนะครับ แต่ชุดนี้ก็อาจจะกำไรไม่เยอะเท่านักเตะชุดแรกนะครับ พวกอะไหล่ของกิจปัจจุบันนะครับ ส่วนกับนักเตะวีคแรกนะครับ ตอนนี้ราคามันยังไม่ลงนะครับ ทั้งโยฮันคลาฟ เดวี่อย่างเงี้ยครับ ยังเก็งกำไรไม่ได้นะนะครับ หรือว่าคีเอเรนี่นะครับ ต้องรอดูแพ็คข้อเสนอพิเศษก่อนนะครับ ให้เม็ดเทามันราคาลงก่อนมากกว่านี้ก่อนนะครับ ตัวที่น่าสนใจผมว่าคีเอเรนี่กับแจซินโยเนี่ยครับที่ราคาน่าจะลงได้อีกนะครับ ตัวพวกนี้พอหมดสัปดาห์แรกอะครับพอขึ้นสัปดาห์ที่สองเนาะแพ็คมันหายไปอย่างเงี้ยครับแพ็คสัปดาห์ที่หนึ่งหายไปราคามันก็จะเด้งขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ส่วนนักเตะตัวอื่นๆนะก็ต้องรอดูนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างเฟอร์ดินานด์เนี่ยเป็นตัวเล่นได้ที่ดีมากๆด้วยนะครับแต่ต้องดูว่าตัวพวกนี้ ใน week สองเนี้ยมันจะยังอยู่ไหมนะครับต้องรอดูนะครับหรือมันจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ไหมนะครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นชุดใหม่นะครับเช่นเราดูหรือว่าแม็กมันมาอย่างเงี้ยครับถ้าเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ราคามันอาจจะเด้งขึ้นได้นะครับ ต้องรอดูก่อนนะอย่างโคเลอร์ด้วยนะครับ ฟานเพซี่ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นบอกเป็นข้อมูลล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ครับประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นกาวๆกันบ้างนะครับข่าวแบบกาวๆมโนนะครับ มันมี คอนเทนต์ต่างประเทศท่านหนึ่งนะครับเขาก็โพสต์ว่าเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าจะมีจักรวาลของกูลิตเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะจักรวาลเบคแฮมก็มาแล้วเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เป็นความคิดเห็นของเขานะครับ เราก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าเป็นไปได้ไหมว่ากูลิตจะมาแบบให้แลกเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสิบสามแบบเบคแฮมเลย แบบนี้เลยครับ แล้วก็ใช้กุญแจในการแลกนะครับใช้จิ๊กซอว์ด้วยในการแลกอะไรเงี้ยครับ ถ้ามาจริงนะโอ้โหไม่ต้องบรรยายเลยครับผม ตลาดแตกแน่นอนนะครับคนแห่กันแลกกุลิตแน่นอนครับแต่ผมว่ามันเป็นแค่แบบ เปอร์เซ็นต์น้อยครับเอาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูขำๆดีกว่านะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับตรงนี้ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีครับมาดริดิสต้านะครับเขาไปทำคอนเซปต์นะ ไม่ใช่การคาดการณ์ prediction ด้วยซ้ำนะครับความน่าเชื่อถือต่ำนะอันนี้ดูขำๆกันนะครับว่าการ์ดมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็อย่างเบคแฮมอ่ะซ้ายบนสุดนะครับการ์ดมันเข้าแบบนี้เนาะเป็นเป็นภาพแบบนี้เลยก็สวยดีนะครับ แต่ตัวอื่นๆเนี่ย อ่ามันก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ มันก็เป็นตัวเก่าที่เข้ามาจากกิจก่อนก็มีเช่นซีดานนะครับ มาแล้ววันปาเทนอย่างเงี้ยครับโรนัลดินโญ่วีเอล่า ไลกาดอย่างเงี้ยครับ อิบราฮิโมวิชด้วยนะครับ แต่ตัวที่ยังไม่มาก็เช่น อาร์ เก้า กุลิตอย่างเงี้ยครับ อืมก็ดูกันเนาะเพื่อนๆว่าภาพภาพของตัวไหนสวยที่สุด นะครับ ส่วนตัวนะผมชอบภาพของ ของเนต้านะครับเพราะว่าดูแบบมีความเป็นนักรบเท่ๆดีนะครับผม หรือว่าอย่างของโรลองบองนี่ก็เหมือน อ่าอะไรนะด็อกเตอร์สเตรนดีนะครับผม โอเคก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ดูมาจนจบครับสวัสดีครับ